ระวังนะครับสำหรับพี่น้องที่ถือกรมธรรม์ประกันสุขภาพที่ยังไม่ใช่ New Health Standard นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับพี่น้องหลายคนที่โดนหนังสือแจ้งเตือนมานะครับว่าอาจจะไม่โดนต่อสัญญาในเงื่อนไขเดิมที่ได้รับนะครับ ได้รับข้อเสนออาจจะเป็น copayment deductible หรือการเพิ่มเบี้ยนะครับแล้วแต่ประวัติการเคลมที่ผ่านมา ดังนั้นครับก่อนที่จะโดนเงื่อนไขแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว เราควรจะตั้งตัวแล้วก็ดูรายละเอียดซิว่าเฮ้ยถ้าเราโดนขึ้นมาเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่แนะนำก็คือนะครับ ลองดูพิจารณานะครับทำประกันเล่มใหม่ที่เป็น New Health Standard โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีประวัติสุขภาพใดๆไม่มีโรคประจำตัวนะครับ ยิ่งสมควรที่ต้องทำนะครับ แล้วค่อยไปยกเลิกเล่มเดิมนะครับ ให้ผ่านระยะเวลารอคอยไปก่อน แต่ส่วนที่คนที่มีประวัติสุขภาพแล้วนะครับก็ต้องพิจารณาดีๆว่าแผนประกันเล่มใหม่ที่เราอาจจะทำเผื่อไว้ควรจะทำยังไงไม่ให้เสียเบี้ยมากเกินไปนะครับ ถ้าอยากได้คำปรึกษานะครับ ยังไงก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ bio profile นะครับ